จตุถีวิภัตติเดี๋ยวเรียน ความเข้าใจสัมพันธ์ก่อนจตุถีวิภัตติ จตุถีวิภัตตินี่เข้ากับอะไรได้บ้าง โดยหลักมันเองก่อนมันจะเข้ากับกิริยาเป็นอันดับแรก มีกิริยาคือเข้ากับกิริยาเป็นอันดับแรก แต่ว่ามันก็สามารถเข้ากับศัพท์ คุณนาม หรือนามบางศัพท์ได้เช่นอะไรบ้างเช่นอัฏฐายะเพื่อประโยชน์แก่เงี้ย เพื่อประโยชน์แก่ที่เข้าที่อยู่ข้างหน้ามันน่ะที่มันแปลไปหาเนี่ยอัฏฐายะรับได้แต่อัฏฐายะจะต้องสัมพันธ์เข้ากับกริยาอีกทีหนึ่งหิตายะเพื่อเกื้อกูลเพื่อเกื้อกูลแก่ อะไรข้างหน้ามันจะเข้ากับหิตายะได้แต่หิตายะก็จะเป็นสัมปทานะในกริยาอีกทีหนึ่ง แปลว่ามีสัมปทานะที่เข้ากับมันตัวมันเองก็เป็นสัมปทานะ อีกตัวหนึ่งส่วนอนุรูปะหรืออนุชวิกะ แล้วแต่ว่า มันทำหน้าที่เป็นลิงอะไรในประโยคถ้าเป็นวิกติกตา หรือเป็นวิสนะของนามที่เป็นปุงลิงอาจจะเป็นอนุรูโป อิถิงอนุรูปาหรือนปุงสลิงก็ อะไรอนุรูปัง แล้วก็เป็นได้คือขยายนามตัวไหนมันก็จะวิภัตตามนามนั้นได้เช่นอนุชวิโกอนุชวิกาอนุชวิกังได้ทุกลิงทุกวจนะ ฉะนั้นก็แต่ว่ามันไปหาอะไรเนี่ยคืออันสมควรแก่ หรือเป็นของสมควรแก่แก่ตัวนั้นสามารถเข้ากับอนุรูปะหรืออนุชวิกะได้อนุรูปะกับอนุชวิกะในประโยคนั้นทำหน้าที่อะไรก็เรียกชื่อสัมพันธ์ ในที่มันทำหน้าที่ในประโยคนั้นอีกทีหนึ่งเช่นใช้เป็นวิสนะก็เป็นวิสนะใช้เป็นวิกิตาก็เป็นวิกติกตาอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นแก่เพื่อต่อเราเรียกชื่อเหมือนกันหมดเลยก็คือสัมปทานะ สัมปทานะ ไม่เหมือนตริยาซึ่งสู่ยังสิ้นอะไรกะเฉพาะ อะไรก็แล้วแต่ มันเรียกชื่อแตกต่างกันแต่ว่าจุติพัฒน์มันเรียกชื่อเหมือนกันหมดเลยแก่เพื่อต่อก็เป็นสัมปทานะ ไม่มีสระอาตรงปาปอปานี่นะสัมปทานะไม่ใช่เป็นสัมปาทานะสัมปทานะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีตุงปัจจัยอีกตัวหนึ่งซึ่งใช้ในอัตของจตุถีวิภัตติ เราเรียกว่า ตุมัตถสัมปทานะแปลว่าเพื่ออันตุงปัจจัยมันมี สองอย่างตุงปัจจัยที่ใช้เป็นประธานอันว่าอันอันนั้นคือเรียกว่าตุมัตถกตาที่เราผ่านมาแล้วในตัวประธานแต่ตุงปัจจัยที่ไม่ใช้เป็นตัวประธานใช้ในอัตของจตุถีวิภัตติแปลว่าเพื่ออันเรียกว่าตุมัตถสัมปทานะ มาดูคำเชื่อมใช้คำว่าในอย่างเดียวทั้งหมดจะเข้าในนามในกริยาหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้คำว่าในเท่านั้น ตัวแรก ตุมเหพนีพรหมนัสสะทเวกัมพเล เททะ นี่แปลได้ไหมศัพท์เหล่านี้พนีแน่พนาย อันนี้แปลอะไร
ตัวเหอันว่าท่านทั้งหลาย
เป็นนิบาตใช่ไหม ฉะนั้นเวลาสัมพันธ์ตัวไหนก่อน
พเน
พนีแน่พนายพนีเรียกว่า อะไรอารัปนะคือพูดเขียนชื่ออารัปเขียนชื่อศัพท์ที่เป็นอารัปนะเสร็จแล้วก็เขียนคำว่าอารัปนะต่อท้ายก็พนีอารัปนะ
อารัปนะ
แล้วต่อมาตัวไหนตุมเห
เรียก
ตุมเหสิกตาใน เททะต้องเข้าในกริยาคุณภาคเททะ อายบทกตุวาจกพรหมนัสสะแก่พราหมณ์ สัมปทานะใน
เท
เททะฉะนั้นบอกแล้วว่า มันมีนามและกริยาเนี่ยจตุถีพัฒน์เนี่ยเราต้องเข้าในกริยานอกจากศัพท์ที่เอ่ยมาเมื่อกี้เนี่ย หิตายะอัฏฐายะอนุชวิกะอนุรูปะมาเนี่ยมันถึงเข้าในพวกนั้นได้ถ้าไม่ใช่ศัพท์พวกนั้น คือไปหากริยาเข้าได้เลยก็คือเททะ ก็เหมือนสุยพัฒน์ก็ต้องเข้าในกริยาเหมือนกัน จากนั้นตอนนี้ก็แต่ว่าเวลาเรียกชื่อมันจะเรียกชื่อแตกต่างกันนะจุถีแปลว่าแก่ก็เป็นสัมปทานะสุยพัฒน์แปลว่าซึ่งกับวุตกรรมะแต่เข้าในกริยา ด้วยกันทั้งหมดก็พระมนัสสะสัมปทานะในเททะ แล้วก็ทเววิสนะของกัมพะเล กัมพะเลอวุตกรรมะในเททะ แบบนี้ เห็นไหมอารัปนะเนี่ยเขียน ตัวบาลีที่เป็นอารัปนะเสร็จแล้วก็ไปอารัปนะไม่ต้องเข้า ส่วนประธานในกัตตุวจกก็เรียกว่าเสกตาคำเชื่อว่า ในเทถะเทถะมันแค่รับเฉยๆเวลาจะสัมพันธ์ตัวมันเองต้องอ่านซ้ำก็ใส่มยมกอีกตัวหนึ่งเข้ามา นี่เป็นอาขยาตไม่ใช่เป็นหยิกก็เป็นอาขยบท กัตตุวาจกอาขยาตมีจุดตรงขอไข่ อ่านกึ่งเสียง อาขยาตบท แล้วกัตตุวาจกก็เว้นช่อง ว่างไว้หน่อยนึงแล้วค่อยเขียนชื่อวาจกแต่ว่าทเว วิสนะวิสนะแล้วเขียนวิสนะแล้วก็เว้นไว้ช่องว่างหนึ่งและคำว่าของจะได้ดูสวยวิสนะของ ใครของกัมบเรก็เว้นช่องว่างหน่อยนึงว่าของกัมบเร มันแค่รับก่อนส่วนตัวเองจะสัมพันธ์ก็ต้องพูดซ้ำก็ใช้มยมกก็กัมบเรวุตกรรมะใน อาราปยทะแล้วก็พระมนัสสะ ก็สัมปทานะในเทถะอันนี้แก่เรียกว่าสัมปทานะ อันนี้เราจะทำปัญหากันในวันพุธนะวันพุธเราจะเรียนปัญจมีอีกตัวหนึ่ง ต่อมาสามีข้าแต่สามีหรือข้าแต่นาย อาหารวดีฉันอาริตวานำมาแล้วพัตตังซึ่งพัดตุยหังเพื่อท่าน อาริตวาตวาปัจจัยเรายังเรียนไม่ถึงแต่ว่าเวลาเรียกชื่อสัมพันธ์ให้เรียกชื่อว่าอะไรนะ ปุพพกาลกิริยาเข้าในกิริยาตัวต่อมาจะเป็นอะไรก็ได้จะเป็นตะปัจจัยอันตมนะ ก็ได้หรือตัวสุดท้ายมันตัวที่ต่อจากมันเป็นตัวสุดท้ายแล้วเป็นอักขยาตก็เข้าในอักขยาตได้เลยเรียกว่าปุพพกาลกิริยา ข้าแต่นายหรือข้าแต่สามีอันว่าดิฉันนำมาแล้วซึ่งพัดเพื่อท่าน ได้ถวายแล้วซึ่งพัดนั้นแก่พระผู้เป็นเจ้าสัมพันธ์ตัวไหนก่อน สามีเรียกว่า อลปนะประธานอยู่ไหน อหังอันนี้กัดหรือเหตุกัดดี กตุอหังประธานในกตุวจกเรียกว่า เสียกตาใน อาทาสิงอาทาสิงนี่เป็นอักขยาตหรือเป็นกิจ อักขยาต เรียกว่าอักขยบท กัตตุวาจกรู้ได้ไงเป็นอักขยาตมันลงวิภัตอะไร อาทาสิงลงวิภัตอะไร ลงอิงเห็นไหม นี่อะไรอาคมทานท่านในความให้สะอาคมของหมวดอาชัตนีเราเรียนไม่ถึงแต่มันเรียนอยู่ถึงสองนักเรียนถึงเราสิแค่ประโยคสามเราเรียนไวยากรณ์เนี่ยมันเรียกแค่ทบทวนเท่านั้นไม่ได้เรียนจริงจังขนาดนั้น จากนั้นตอนนี้เราอิงของอาชัตนีอาหารเสียกตาในอาทาสิงอาทาสิงอายบท กัตตุวาจก ที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามลำดับโจทย์ที่ทำมันพุทธเนี่ยมันจะมีระดับนี้แล้วนะไม่ใช่แยกเป็นตัวสองตัวมันจะมีหลายๆพัดมารวมกันให้หาทางเข้าให้ได้ว่าตัวไหนเข้ากับกริยาตัวไหนเข้ากับตัวนาม ก็แค่ภายใน หมวด ของปัญจมีเท่านั้นยังไม่เลยไปถึงชถีตุยหัง เพื่อท่านจะเข้ากับตัวไหนนำมาแล้วซึ่งพัดเพื่อท่าน ตุยหัง ตุยหังเพื่อเรียกชื่อสัมพันธ์ว่าอะไร สัมปทานะใน ไหนในพัตตังหรือในอหริตวาเลือกมา ใช่เราต้องเข้าในอหริตวาเพราะว่าตุทีพัดมันต้องเข้าในกริยาเป็นดับแรกนี่นำมาแล้วซึ่งพัดเพื่อท่านตุยหังสัมปทานะในอหริตวาพัตตังซึ่ง อวุตกรรมะในไหน ในหริตวา ซึ่งนี่ต้องเข้าในกริยาเท่านั้นห้ามเข้าในตัวอื่นเด็ดขาดนอกจาก สถีพัดที่แปลว่าซึ่งน่ะอันนั้นเข้าในยุปัจจัยที่หักสถีแปลว่าซึ่งได้แต่ว่าที่พัดทั่วไปต้องเข้าในกริยาเท่านั้นพัตตังวุตกรรมะในอหริตวาอหริตวา ปุพพกาลกิริยาใน อาทาสิงอายสะ แก่ สัมปทานะ ในตังดีไหม ในอาทาสิงตังอ่ะ ทำไงดี
นะของ
ใช้ตังเป็นไหม ตังตัวเนี้ยเป็นนะ ตังวิเศษณะของ พระตังพระตัง อาวุธกรรมะในอาทาสิง อย่างนี้ ฉะนั้นตวาปัจจัยเรายังเรียนไม่ถึงแต่ว่าเอามาใช้งานก่อน ตวาปัจจัยเราเรียกว่าปุพพกาลกิริยา ไม่ต้องมีขีดตรงนี้นะอันนี้มันสิ้นสุดบรรทัดพอดี ปุพพกาลกิริยาในอัฏฐาสิง ปุบ เพราะว่าเวลาให้ทำปัญหาชอบเขียนคำว่าบุบบุบอะไรก็บุบอยู่นั่นน่ะ บุบ <laughs> ไม่เอาบุบสิเอาปุบ
เอา
ปุพพกาลกิริยา ให้เป็นปอปลาไม่เป็นบอยไม้ เราได้เพื่อแล้ว ต่อเอาต่อบ้าง เอาเด็กยังเอา มีตัวไหนแปลว่าต่ออ๋อมีตัวนี้ อันนี้มีสองประโยครวมกันนะ แยกให้ออก นี่ยังวัจนะว่าคำใด ข้าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญยังวัจนะว่าคำใดเริ่มซับซ้อนแล้ว มยานข้าพเจ้า วุตังกล่าวแล้วอันทภารตายะเพราะความเป็นอันธพาล ตัวแม้ว่าทั้งหลายคมถะจงอดโทษตั้งวัจนังซึ่งคำนั้นมีต่อข้าพเจ้าเห็นไหมมันเป็นสองประโยคฉะนั้น เราต้องสัมพันธ์ไปทีละประโยคประโยคแรกสิ้นสุดแค่ตรงวุตตัง เราจะสัมพันธ์ตัวไหนก่อน
พันเต
พันตีอันดับแรกคือต้องอารัปนะอารัปนะอยู่ในประโยคคำพูดถ้าเข้าในเลขในพันตีต้องสัมพันธ์ก่อนอันดับแรกพันตี อารัปนะต่อมาประธานคือตัวไหน วัจนังถ้าไม่วิสนะอวิสนะเข้ากับตัวประธานก่อนได้ยัง วิสนะของวัจนังวัจนัง มันเป็นประโยคอะไรอ่ะ ถ้าเป็นกัมมะก็วัจนัง วุตตะกัมมะในวุตตังวุตตัง
บทกิตบท
กิตบท กัมมะวาจกดูว่า เราเรียนอักขยาตมาแล้วมันไม่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนอักขยาตเลยก็แปลว่ามันไม่ใช่อักขยบทตัวกัมมะวาจกแน่นอนมุ่งไปกิจก่อน ถ้าเรียนกิยากิจแล้วค่อยมองออกว่านี่เป็นกิยากิจนะ ที่จริงผมก็นึกว่าท่านทั้งหลายเนี่ยน่าจะมองกิยากิจออกแล้วผ่าน1-2มาแล้วเนี่ย สอบผ่านมาแล้วมันต้องมองออกสิงั้นเราจะสอบผ่านมาได้ยังไง ใช่ไหมท่านอำนวย
ครับ
ใจครับ แล้วอุตังลงอะไรปัจจัยถ้ามองออก ตะปัจจัยอะไรธาตุ
ใจ
ว่าจะธาตุทำไมเป็นตะตะได้ไง
เอาตะเป็นตะตะ
ไอ้ธาตุมีจะ ธาตุมีจะชัปปะเป็นที่สุดไอ้สุดธาตุเป็นตะ แต่ตัวนี้ไอ้วะไอ้วุวุของวุมาได้ไงก็เอาอะของวะเป็นวุอีกทีหนึ่งก็เป็นวุตัง มันซับซ้อนหน่อยหนึ่งฉะนั้นวัจนังยังวิเศษณะของวัจนังวัจนังวุตกรรมะในวุตังวุตัง กิตบท กรรมวาจกเมื่อประธานวิเศษณะเข้ากับเกียร์กุมภาคเรียบร้อยแล้วอันไหนเหลือก็ค่อยมาตามลำดับไม่ยาก
ไม่อยากอัน
ตติยพัฒน์ที่แปลว่าอัน
อันอภิกตา
อยู่ในประโยคกรรมวาจกก็ อานะ
พิกตา
พิ หิตกตาใน
ใน
ไหน ในวุตังในกริยาที่เป็นกรรมวาจกเท่านั้นอันทภาละตายะเพราะ เหตุใน วุตังก็เข้าในกริยาเพราะตติยพัฒน์เพราะก็เข้าในวุตังก่อนประโยคต่อมา คือประธานมา ใช่กริยาขยาดเขาอาจจะไม่วางตัวประธานไว้ก็ได้ฉะนั้นถ้าไม่มีเราต้องขึ้นมาเอง เราต้องขึ้นมาเองขึ้นมาสัมพันธ์ด้วยถ้าไม่ขึ้นมาก็แปลว่าขาดตัวประธานเราก็สามารถผิดประโยคได้ก็ตุ้มเห เสกตาใน ขมัฐะขมัฐะ อายบทกตุวาจก ตั้งถ้าคำหน้าเขาวางไว้เรียบร้อยแล้วข้างหลังอาจจะวางวิสนะไว้อย่างเดียวไม่วางตัวนามกลับก็ได้ต้องยกขึ้นมาเองตั้ง วิสนะของวัจนังวัจนังอวุตกรรมะในขมัฐะเม ต่อข้าพเจ้า สัมปทานะในขมัฐะอย่างนี้ ก็เรียนถ้าจบสัตนิพัฒน์ก็คงจะสัมพันธ์ได้อยู่ อันนี้เราต้อง พยายามท่องไปทีละวิภัตติทีละวิภัตติ แล้วก็ต้องเขียนได้ ต่อมา นี่เข้ากับอัฏฐายะบ้าง อมตาตาดูก่อนพ่อและ ดูก่อนแม่และพ่อทั้งหลาย ตุมเหว่าท่านทั้งหลายอาหารถะจงนำมาวัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายตันตุราทีนี้มีข้าวสารเป็นต้น อัฏฐายะเพื่อประโยชน์ภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลาย ก็อมตาตา อารัปนะ ตุมเห วิกตาในอาหารถะหารถะหายบทกตุวาจกที่เหลือสัมพันธ์เป็นตามลำดับภิกขุนาง เพื่อประโยชน์แก่ภิกษุทั้งหลายทำมันว่าไง สัมปทานะใน อัฏฐายะอัฏฐายะรับได้แต่อัฏฐายะอีกตัวที่มารับสัมปทานะด้านบนตัวมันเองอ่ะจะเข้าในกริยาอีกทีนึงก็เป็นอาหารถะก็เป็นไออัฏฐายะก็เป็น สัมปทานะใน อาหารถะมันต้องเข้าในกริยาส่วนตัวนี้ซึ่ง มีตัวขยาย คือตันตุราทีนี้ก็เอาตันตุราทีนี้วิสนะของตัวนี้ก่อนก็ตันตุราทีนี้วิสนะของวัตถุนี้ วัตถุนี้อาวุธกรรมะในอาหารถะ ฉะนั้นจตุถีพัฒน์ที่มันไม่ได้เข้าในกริยา 100% ก็เพราะว่ามันมีพวกนี้เข้ามารับได้ แต่ว่าถ้าไม่มีศัพท์พวกนี้ มันคือตัวที่ต้องเข้าในกริยาเป็นอันดับแรกก่อน ดูตัวอื่นก่อนนี่ อันนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าพระโมคคัลลานะได้แล้วซึ่งความตายอันสมควรแก่ตนอันนี้สัมพันธ์กันเองดูที่จะได้ไหมตัวไหนก่อน ภิกขเว อารัมปนะ ตัวต่อมา โมคคัลลาโน เสกตา ใน ลภิ ลภิ อวิบท จตุวาจก อัตโน สัมปทานะ ใน ก็ดูดีมันมีศัพท์ที่เคยพูดถึงไหม
ไม่มี
อัฏฐายะหิตายะอนุรูปะอนุชวิกะมันค่ะ ตัวอัตโนเข้าในตัวไหน สัมปทานะใน อนุรูปังอนุรูปัง อิสนะของมรณังมรณัง อุตกรรมะใน ลัพภิ ฉะนั้นเนี่ยมันคือตัวที่รับสัมปทานะได้มันจึงไม่เข้าในกริยา มันมีข้อยกเว้นที่ตัวเข้า คุณนามหรือนามบางตัวเท่านั้นเอง เป็นอย่างนี้ อันนี้บ้างเอาเรื่องของ จุลกสาดกมาเป็นตัวอย่าง อนุภาพกำพลทั้งหลายเหล่านี้ เป็นของสมควรแก่ พระพุทธศาสนา ย่อมเป็นสัมพันธ์มา
อีเม ของกับ
วิสนะของกัมพลากัมพลา เนกตาใน โหนติโหนติอริบทกัตตุวาจกพุทธศาสนศาส สัมปทานะใน อนุชวิการับได้ส่วนอนุชวิกา ก็เป็นวิกติกตาในโหนติ ฉะนั้นตัว นามหรือคุณนามตัวไหนแปลว่าเป็นเข้าในธาตุว่ามีว่าเป็นเราเรียกว่าวิกติกตาใน ธาตุว่ามีเป็นที่เข้ามารับในโหนติ นี่พอได้นะ ต่อมาตุงปัจจัยตุงปัจจัยที่แปลว่าเพื่ออัน ก็ใช้ในอัตของจตุถีพัฒน์เหมือนกันเราเรียกชื่ออะไรนะ ตุมัฏฐสัมปทานะ ลองดูเรื่องนี้ อวนางกุลธิดานี้จักอาจเพื่ออันกระทำซึ่งการสงเคราะห์แก่เรา เอาว่ามา อายัง
นะของกุลธิตา
กุลธิตา เสียกตาใน สักขิสติ สักขิสติ อายบทกตุวาจกมะมะ สัมปทานะ ใน มะมะนี่แหละจะเลือกเข้ายังไงดี จักอาจแก่เรา จักอาจเพื่อกระทำแก่เรามันควรจะเข้าในตัวไหนมะมะ
กาตุ้ง
ใช่จักอาจเพื่อกระทำแก่เราเพื่อกระทำแก่เราไม่ใช่จักอาจแก่เรา จักอาจเพื่อกระทำแก่เราฉะนั้นมะมะตัวนี้ สมถานะในกาตุงกาตุงมันก็เหมือนเป็นกิริยานามตัวหนึ่งแหละมองมันว่าเป็นกิริยาตัวหนึ่งแต่ว่ามันเป็นจตุตถีวิภัตติเท่านั้นเองก็มะมะก็เป็นสัมปทานะในกาตุง
กาตุ้ง
ยางกาตุงเก็บไว้ก่อนมีสังหังจะเข้าก่อนสังกหัง อวุตกรรมะในกาตุงกาตุง ตุมัตถะสัมปทานะในสถิสติ เห็นไหมนี่เกือบถ้าเจอเนื้อเรื่องเนี่ยในธรรมบทก็พอจะ ไปได้แล้ว รอให้เรียนกิริยาในระหว่าง อะไรกี่ตัวตัวปัจจัยภุตัวนัตถิอันตมนะก็น่าจะได้แล้วเข้าเรื่องสัมพันธ์ในเรื่องก็ได้แล้ว ต่อมาการเข้าครึ่งศัพท์ หมายความว่าไง ก็คือบางครั้งตัวบางตัว มันควรจะเข้าในกริยา แต่ว่าไอ้ศัพท์ที่อยู่ด้านหลังอ่ะมันดันเป็น คำนามกับกริยามาสมาสหรือสมาสกันฉะนั้นเราต้องเลือกเข้า ฉะนั้นถ้าไม่เอาถ้าเข้าตัวหน้าเราก็ขีดตัวหลังทิ้งเราก็ใช้คำว่าขีดอยู่ข้างหลังแทน ถ้าเข้าตัวหลังไม่เอาตัวหน้าเราก็ขีดข้างหน้าทิ้ง อย่างเช่นอะไรอย่างเช่น อันว่าเศรษฐี กราบทูลแล้ว ตาเทวตายกตะกัมมังซึ่งกรรมอันเทวดากระทำแล้วแก่พระศาสดา สามารถตัวไหนก่อนเศรษฐี เทกตาในอโรเจสิอโรเจสิอหิบทกัตตุวาดก สัตถุโน สัมปทานะในไหน
กาตะกี
ในอาโรเจสียังไม่เกี่ยวข้องกับกตะขีดกับทูลแก่กับทูลแก่ซึ่งกรรมอันเทวดากระทำแล้วแก่
ก็ลืม
เนี่ยฮะถ้ามองงี้ก็มองพลาดหมดแหละ กับทูลแก่ไง
กราบทูลแก่
ไม่ใช่กรรมที่เทวดากระทำแล้วแก่พระศาสดาฉะนั้นถ้าเข้าสัตตุเป็นสัมปทานะในกตะก็แปลว่าไอ้เทวดาตัวเนี้ยไปทำอะไรไม่ดีแก่พระศาสดา อันนี้กราบทูลแก่ ฉะนั้นถ้าสัมพันธ์ผิดแปลว่าความหมายก็ผิดด้วยอันนี้ก็สัตถุโนสัมปทานะในอโรเจสิส่วนเทวตายะ ซึ่งกรรมอันเทวดากระทำแล้ว ใช่เทวตายะเป็นอนะพิกตาในกตะขีดก็เพราะเนี่ยเป็นกตะกัมมังอ่ะอนัพิตามันต้องเข้าในกิริยากิริยาเท่านั้นที่เป็นกรรมภาวะเหตุกรรมไม่เอาตัวนาม ฉะนั้นมันต้องตัดกรรมมังทิ้งไปฉะนั้นเราแค่กตะเราจึงเข้าครึ่งศัพท์ ข้างหลังไม่เอาก็ขีดก็เป็นอย่างนี้นี่ ในกตะ ขีด เสร็จแล้วตัวมันเองต้องสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งต้องเขียนเต็มกตะกัมมัง อวุตกรรมะในอโรเจสิ ดังนั้นเรียกว่าเข้าครึ่งศัพท์คือเข้าอย่างนี้ เอาใหม่ อันว่าเราจักรู้ซึ่งกรรมอันเราพึงกระทำแก่เดรัจฉีทั้งหลายอันนี้แหละ จะได้มองออกว่าเข้าใจความหมายไหม อหัง นิกตาในชานิสามิชานิสามิ ให้บทกตุวาจกติทิยานัง แก่ สัมปทานะใน ชานิสามิ นี่แหละมันก็ไม่เข้าใจความหมายเหมือนเดิม มันเหมือนข้อความแรก ใช่ไหม การวางรูปศัพท์เหมือนข้อความแรก แต่ความหมายการแปล ถ้าแปลเหมือนข้อความแรกมันก็ผิดดินี่จักรู้ซึ่งกรรมอันเราพึงกระทำแก่ใครกระทำแก่ใครไม่ใช่จักรู้แก่จักรู้แก่เดรัจฉีอย่างเงี้ยมันเข้าใจความหมายได้ยังไง ประโยคข้างหน้าเนี่ยจะกราบทูลซึ่งกรรมอันเทวดากระทำแล้วแก่พระศาสดาไม่ใช่ว่าเทวดากระทำแก่พระศาสดาอันนั้นคือ จะกราบทูลแก่ใช่ไหมมันต้องดูความหมายด้วย นะเราจักรู้ซึ่งวัดเข้าไปอันนี้เป็นวัดนะ ผิดอีกแล้ว ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนทีหลังเดี๋ยวรู้เดี๋ยวดูเห็น เปลี่ยนเดี๋ยวเห็นที่สัมพันธ์เดี๋ยวไม่ ตื่นเต้น จักรู้ซึ่งวัดอันนี้เป็นวัดนะวัด อันเราพึงกระทำแก่เดรัจฉีทั้งหลาย ต้องเปลี่ยนเองแล้วกันมันทำแม่งเอาเป็นกรรมแล้วกัน เดี๋ยวข้างล่างยังไม่ได้เกียร์ เอาใหม่ อันนี้ก็หังสิกตาในชานิสามิชานิสามิก็เป็นอายบทกตุวาจกส่วนติตยานังตัวนี้ก็เป็นสัมปทานะใน กาตภะขีด ส่วนไม่ยา ก็ต้องเป็นอนัปตาในกาตภะขีดคือสองตัวเนี้ยไปเข้าในกาตภะทั้งหมดเลย ซึ่งกรรมอันเราเนี่ยอันเรามันต้องเข้าในกริยาที่เป็นกรรมวาจกคือกาตภะไม่เข้าในกรรมัง ส่วนติตยานังนี่คือพึงกระทำแก่ ไม่จากรู้แก่ฉะนั้นก็เข้าในกัตภะทั้งสองตัวเลยก็เลยติตยานังก็คือสัมปทานะในกัตภะขีดไม่ยานปิตาในกัตภะขีดส่วนกัตภะกัมมังก็เป็นอวุตกรรมะใน ชานิสามิ เป็นอย่างนี้การเข้าครึ่งศัพท์ อีกสักหนึ่งก็แล้วกัน อันว่าพราหมณ์ หมอบลงแล้วณที่ใกล้แห่งพระบาทของพระศาสดาด้วยศีรษะ ประโยคสุดท้ายแล้วสำหรับวิภัตตินี้ พระมโน เสกตาใน นิปติ นิปติ อายบทกตุวาจกสัตถุ สัตถุนักเรียนอาจจะยังไม่นักเรียนใหม่ยังไม่เรียนที่เป็นสามีสมันทะ สัตถุสามีสมันทะใน ปาทะขีด ส่วนปาทะมูเรยังไม่ได้เรียนก็เอาไปก่อนสมีปาทาระในนิปติ ส่วนศิรสากรณะในนิปติ ก็คือเราเอาตัวเนี้ยเข้าเครื่องศัพท์เรายังอาจจะยังไม่ถึงสามีสมันทะก็เรียนไปก่อนเพราะเราสอนเข้าเครื่องศัพท์พอดี คือหน้าที่ใกล้แห่งเท้าคือเท้าของใคร เท้าของพระศาสดาก็เลยเข้าแค่เครื่องศัพท์ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเข้าทั้งศัพท์ก็พอได้อยู่เป็นสามีสมันทะไปในปาทมุเลแต่ว่าจริงแล้วมันควรจะเข้าแค่ครึ่งศัพท์ก็พอแล้ว เพราะว่าใกล้เท้าเท้าของใครเท้าของพระศาสดา อย่างเงี้ยแล้วก็คือ เข้าเครื่องศัพท์ก็คือตัดมูเลทิ้งไปก็ใช้ขีดแทนตัวที่ตัดออกไป ครับมีใครสงสัยตรงไหนไหม แก่เพื่อต่อเรียกชื่อสัมพันธ์ว่าอะไร สัมปทานะตรงแปลว่าอันว่าอันเรียกว่าอะไร ตุมัทธกัตดา เห็นไหม ตรงแปลว่าอันว่าอันไม่ได้ถามว่าเพื่ออัน แค่หลอกก็ ไม่มีสติเลยอ่ะ โอเค จุติพัฒน์เอาเท่านี้ก่อน